สวัสดีครับผมสุเมธนะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ผมพารถสองคันมาให้ดูนะครับเป็นรุ่นสามสองหนึ่งแปดนะครับทั้งคู่แต่จะมีโฉมก่อนกับโฉมปัจจุบันนะครับ แต่ก็สวยทั้งคู่นะ เดี๋ยวเรามาดู โฉมก่อนก่อนนะครับ ที่เขาเรียกว่าสามสองหนึ่งแปด ดี ที นะครับ คันนี้รถสภาพเดิมๆรถสวยเลยบอดี้บอดี้สวยนะครับ ได้ ยางใหม่หนึ่งคู่นะครับ ปากใบดันเดิมๆนะครับ พวกแป๊บไฮดรอลิกไม่มีเสียรูปนะครับรถยังไม่เคยแกะนะครับรถเดิมๆเลยนะครับไล่ตั้งแต่ซีลล้อนะครับเนี่ยแป๊บไฮดรอลิกเดิมหมดนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ ท่อนคลัตช์เดิมนะครับไม่เคยตัด ซุ้มล้อมีเก็บรอยถลอกนิดหน่อยนะครับเพื่อความเรียบร้อยนะครับกระทะล้อเนี่ยสีเดิม สีเดิมนะครับกระทะล้อสีเดิมๆ คันนี้รถปีหกสองนะครับใช้งาน หนึ่งพัน ชั่วโมง อันนี้ดูท้ายนะครับ พวก mark จากโรงงานยังอยู่ครบหมดนะครับ พวกซีลล้ออะไรต่างๆยังไม่เคยแกะนะครับเนี่ย พวก mark โรงงานอะไรพวกนี้ยังอยู่นะครับ สีเดิมนะครับท้ายเดิม รถสวยนะครับคันนี้ ผมเปิดราคาไว้ที่ สองเก้าเก้าใบดันผานสาม แต่เอาเป็นว่าสอง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันผมให้เป็นตัดหญ้าใหม่แล้วกันนะครับใบดันแล้วก็ตัดหญ้าใหม่ไปเลยนะครับสำหรับลูกค้าชาวสวนที่จะเอาไว้ใช้ตัดหญ้าในสวนนะครับ เอาเป็นตัดหญ้าใหม่ไปเลยนะครับ วงตัดเมตรยี่สิบ ตรงรุ่นใส่แล้วสวยๆ รถสวยนะครับและได้อุปกรณ์ใหม่ไปด้วยนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปีหกสอง หนึ่งพัน ชั่วโมงเดิมๆ เครื่องแห้งๆ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดู ครับ เครื่องสวยเลยนะครับ ไม่เคยแกะ อ่าสบายใจได้นะครับ อันนี้อีกคันหนึ่งนะครับตัวนี้เป็น เอส พี โฉมปัจจุบันนะครับความแตกต่างก็ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ มีพวกคิ้วเคิล พวกนี้นะครับนิดหน่อยนะครับแล้วก็ เติมตัวไบโอดีเซลได้ คันนี้แปดร้อยชั่วโมงนะครับรถเดิมๆไม่เคยแกะเหมือนกันนะครับ ยางหน้าเดิม กระทะล้อสีเดิมๆนะครับก็จะมี รอยตามการใช้งานนะครับไม่ได้เก็บสีแต่ถ้าเกิดลูกค้าจะซื้อจะให้เก็บ ก็เก็บให้นะครับอ่า อันนี้ดูให้ดูของเดิมไปก่อนนะครับเนี่ยพวก mark นะครับ ใบดงใบดันนะครับ <coughs> ท่อนคลัตช์จะไม่เคยแกะนะครับรถ คือรถมันใช้งานไม่หนักนะครับมันใช้งานเบาๆนะครับรถมันจะไม่ช้ำนะครับ ในยางเดิมหมดนะครับ กระทะล้อสีเดิมนะครับ ด้านท้ายยังไม่เคยแกะเหมือนกันนะครับ มาร์กโรงงานยังอยู่สีเดิมๆ คันนี้รถปีหกห้านะครับ ที่ลงไว้เป็นใบดันผันสาม สามแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับ ก็ให้ราคานี้เปลี่ยนเป็นตัดหญ้าใหม่นะครับอ่าสำหรับชาวสวน ให้เป็นตัดหญ้าใหม่ไปเลยนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับ ใบดันแล้วก็ตัดหญ้าใหม่ วงตัดเมตรยี่สิบ เนี่ยดูรถ รถแห้งๆนะครับ เดิมๆนะครับ รถเดิมๆ สามแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับ ใบดันแล้วก็ เครื่องตัดหญ้าใหม่นะครับ ตอนแรกลงไว้เป็นผานสามที่มันติดรถมานะครับ นี่เครื่องแห้งๆเดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะเลยนะครับ ทั้งสองคัน สวยทั้งสองคัน ราคาไม่แพงนะครับ ถ้าสนใจก็โทรติดต่อได้เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง นะครับ หรือแอดไลน์ ไอ ดี นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง นะครับ ซื้อขายรถไถนะครับ ยังไงก็วิดีโอคอลดูรถที่ร้านก่อนได้นะครับ จะได้สบายใจนะครับ คือร้านอะต้องมีโอนมัดจำนะครับ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาดูนะครับ โอนมัดจำในส่วนของค่าขนส่งนะครับ แต่ก่อนจะโอนทางร้านจะให้วิดีโอคอลให้เห็นรถ ให้เห็นคนขายนะฮะชัดเจนสบายใจค่อยโอนนะครับ โอเค ยังไงก็ฝากด้วยนะฮะ ขอบคุณมากครับ